สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkzTV นะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมเกมเอ่อเกมหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าเอ่อ Rayman นะครับนะจาก part ที่แล้วแล้วเนี่ยเราก็เล่นกันไปนะครับนะก็มีกระแสตอบรับดีพอสมควรนะครับเพราะว่าเจอผมกินเลใส่เข้าไปในคลิปเนี่ยโอ้คุณผู้ชมนี่ด่ากันเต็มเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จัดต่อให้ดีกว่านะครับ โอเค continue กันเลยครับ อ่าโอเค Rayman นะครับ สำหรับเอ่อคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะเป็นโอริโอแมนแหละเพราะว่าเอ่อค่อนข้างที่จะผมมีโอริโออยู่ติดตัวนะฮะแล้วก็ งับงับอืมแดกแม่ง โอเคครับอืม มันตัวแบบเนี่ย ฟังรู้เรื่องไหม เดี๋ยวขอเคี้ยวก่อน เจ๊ เจ๊อืม ร้องขอความช่วยเหลือ นะครับ อ่าสำหรับเกมนี้นะครับนะก็จะมีเสียงผิวปากอย่างเอ่อ background นะครับ เกี่ยวอะไรกันเนี่ยนะก็มีเสียง background ที่แบบบรรยากาศนี่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับ นะสามารถวิ่งได้ด้วยนะครับจมูกยาวๆนะครับ เราสามารถเข้ามาเปลี่ยนฮีโร่ได้ตรงนี้นะครับนะ โดยที่ตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่ในตัวของ God Tency Teensy นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกัน แกนมินิมัสนะครับมึงชาบูอะไรอยู่เนี่ย ฮะ อันนี้อะไร โกลบ็อก กบบ็อกกบ อืม The this night guy is Rayman best friend นะ เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของ Rayman นะครับ มีประวัติแต่ละคนเนี่ย อันนี้เป็นนักเวทนะครับ ส่วนไอ้นี่ก็เป็นอัศวินนะ Famous Knight นะครับ โอเค เอานี้ดีกว่า เห็นมันชาบูอะไรอยู่ <laughs> วิ่งวู้ฮู้ จมูกยาวๆเรียกว่างวง อันนั้นมันช้าง อืม ไป เจ็บคอไงไม่รู้นะ ที่บ้านใครตอนนี้ก็ไฟพายุเข้าทุกวันเลยใช่ไหมครับนะผมรู้นะว่าบ้านผมนี่ตกทุกวันเลยครับนะ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆบอกตรงนี่มายืนประชุมเลยกันเลย Once upon a time การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว Creepy Castle อืมเราผ่านมาหมดแล้ว โอเค Enchanted Forest นะครับ เข้าไปตามช่วยเหลือฟาโรห์เอ้ย นี่มันฉากโหลดไม่ใช่เหรอมันฉากโหลดไม่ใช่เหรอ ฉากโหลดก็ จะอืมตัดต้นไม้อืมชนโครงกระดูกวิ่งพลัน วิ่งพลันวู้ฮู้ จะวู้ฮู้อืมไป ฮึบ ฮึบจะ อืม กระโดดอีเห็ดสดกระโดดลงเห็ดอืมมานี่ ต่อยต่อยอ่ะอืมเอาหัวใจตามล่าหาหัวใจเนี่ยเป็นหน้าที่ของของเราฮึบจะอืม ว้าวี เห็นเมื่อกี้เห็นเห็นเหรียญอยู่ข้างบนเห็นเหรียญอยู่ข้างบนอืมมา โดด wall jump อืม wall jump แบบเท่ๆทำอะไรอยู่ฮะตีอะไร อืมตีเหรียญฮะอืมกระโดดข้ามนะครับอืม อ่ะ <laughs> มึงทำลายร่างกายอ่ะ เพื่อนกูน่ะเพื่อนกูลูกน้องกูเอง เย้วู้กระโดดข้ามฉากไปแล้วอืมผีเสื้อ เนี่ย ใครที่เจอเพื่อนเนี่ยกรีดไว้ได้เลยอ่ะ ลง เจอเพื่อนแล้ว กรีดผีเสื้ออืมใส่เสื้อมาขำไหมเนี่ยไม่ขำ แต่ก็มีเอ่อคุณผู้ชมบางท่านนะครับที่กลัวผีเสื้อนะครับนะ <laughs> รู้ตัวใครรู้ตัวนี่รีบมาแสดงคอมเมนต์เลยนะครับอืมนะวิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเอาเหรียญลงไปเอาเหรียญก่อนอย่าเพิ่งทุบอืมกูรู้ว่ามึงจะทุบอ่า เอาเหรียญ เอาอืมเอาเหรียญวูบี้อืมชนเห็ดต่อยหน้าอืม ต่อยสมัยหักเลย ฮึจะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆนี่นี่ไงนี่ไง <laughs> ไม่พ้นสายตา สายตาชันฉลาดของเรา ถอนรากถอนโคนไปนู่นเลยไป <laughs> พุ่ง ลงไปเอาลงไปเอาเหรียญ ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบทับเกือบทับแบนอืมอันนี้ ฮูวี่อ่ะ <laughs> มีหน่วยขอความช่วยเหลืออยู่นู้นฮึบจะอืมอืม อืมมากระโดด กระโดดไปอย่างพลัน ฮึบจะ โบกไม้โบกโบกไม้โบกมือไปฮูวี่ อืมเยี่ยม อะไร มึง มึงกระทุ้งเพื่อนกูซะจมูกหักเอาไปกินเอาไปกิน อืม กระทุ้งทำไมกระทุ้งอ่ะ มีตัวอะไรบินพึบพับพึบพับไอ้นี่ไอ้นี่ก็กระทืบซะมันเลย เย่ อืม อืม เดี๋ยวนะ เพลงเพลงจะอลังไปไหนเนี่ยฮะ อย่างกูดูวอตวอลดิสนีย์อันนี้อะทำอะไรเนี่ย มา อืมยังไงมองหน้า จักรจี้จักรจี้จักรจี้ จักรจี้จักรจี้อ่ะ อืมอ่ะไม่มีเพื่อนมาให้จักรจี้เหรอ ข้างล่างมันจะเป็นน้ำโอเค ฮึบอืมนะตอนนี้มีประตูหนึ่งอันนะครับโอเคมา เข้าประตู <laughs> เสียง dungeon อืม dungeon ทำปาร์ตี้กันนะฮะปาร์ตี้อะไรอืม กินด้วย ขอกินกัน หัวใช้เท้างับ กินหิ่งห้อย <laughs> เย้วู้ฮู้ จุ๊บจุ๊บนะครับนะตามล่าหาหัวใจนะครับ เย้นี่ให้จุ๊บหนึ่งทีนะครับ เจมมี่นักล่าหัวใจนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมีตรงนี้มีมีอะไรด้วยนี่เย้ไม่รอดพ้นไม่รอดพ้นสายตา สายตาชันฉลาดนะครับใครถาม ฮึจะอ่าโอเคนะ ยืน <laughs> มึงยืนชาลันลากันเต็มเลยนะ โอ้โห เย้ฮู้ฮู้ นะครับได้ถ้วยได้ถ้วยถ้วยไม่ใช่ถ้วยทองว่ะ ถ้าเป็นถ้วยทองเนี่ยจะเป็นยาหม่องยาหม่องตาถ้วยทองนะครับ โอเคเล่เล่เร่งนี่ไงได้ได้อ่ะ ขาดอีกสี่ แม่งเอ้ย โหลดกันเย้ฮู้ฮู้ ไป ลงมา อืม มีฟองสบู่ลอยออกมา เย่เย่ฮู้ อืม มีด่านบอสเปิดออกมาใหม่ เอ่อ congratulations you have unlocked World Fiesta โอเค โอเคครับมาชุลมุนอะไรตรงนี้เนี่ย ไปเปลี่ยนตัวละครกัน ไหน เดินไปแบบจมูกยาวๆอืม อ่ะ มีด่านใหม่เปิดด้วย <laughs> คือมันเดิน <laughs> เวลาถ้าเดินมันเดินชิวจังเลยอืมซ้ายขวาโอเคครับ อืม มาเข้ามาเปลี่ยนตัวละครกัน เอาตัวนี้แม่งเห็นมันเป็นเพื่อนสนิท Rayman เย่วู้ฮู้ มันดูหน้าโง่จังเลย <laughs> เดินชิว <laughs> เดินชิวอืมโอเค เข้าไปเอ้ยเดี๋ยว ก่อนอื่น ก่อนที่จะเราจะไปด่านต่อไปเนี่ย คงไม่พ้นเป็นโอริโอแมน นะแต่อีนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย มึงนอนเป็นคิงคองเหรอ โอเค ไม่บอกนี่คิดว่าลาพันเซลเนี่ยใครเคยดูลาพันเซลไหมครับเนาะอืมเคลียร์ก่อน มันเป็นเรื่องเจ้าหญิงผมผมยาวครับเออมีอะไร Rescue blah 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 โอเคเราจะเข้าไปช่วยมัน Rescue นี้แปลว่าช่วยเหลือนะครับนะ โอเค ตัวอะไรกันไม่รู้ มีหัวกะโหลกอยู่สองอัน อืม โอเคครับอ่าเข้ามาละ เราจะ เย้ วู้ฮู้อ่ะมาเต้น อืมอืม อ่ะกด W W W เขาให้อืม นี่ทำอะไรเนี่ย <laughs> มึงไปตีหัวไปตีหัวเขาทำไมนี่กระทืบหัวแบะเอ้ยเดี๋ยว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 มันมีไฟด้วยนี่ว่ะ ชิบหายแล้ว ไฟมันไล่ตูด <laughs> ไฟมันไล่ตูดมาแล้วโอ๊ยเดี๋ยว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  อืมขึ้นขึ้นลงอะไรหมุนสวิงอืมเอ้ยเดี๋ยว อะ อืมบิน บิน กด W อืมไม่ต้องไม่ต้องคงไม่ต้องเก็บละ W อ่ะไป อืมบิน <laughs> ใช้มือบินด้วยนะอืมพับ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 อืม <laughs> เปิดเปิดประตูอืมต่อยหมุนสวิงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมงกไม่ทันงกไม่ทันงกไม่ทัน อ่ะมันจะเปิดขึ้นไปทำไม ลงอืมลงมา อืมอะไรสวิงสวิงเปิดขึ้นไป จิ้มเล่นอยู่อีก อืม อึ๊บอืม เพลงเพลงจะแฟนตาซีไปไหน ปุ๊บเย่ นะครับเท่าไหร่เท่าไหร่มาเยี่ยม อืม ทำ mission สำเร็จ มึงมา disco time เลยแถวนี้เนี่ย ไป อืม ได้แค่ยาหม่องตาถ้วยเงิน <laughs> ด่านมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย กบโง่ นะครับ มันเป็นเกมที่ช่างน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับ อืมเบ่งกล้ามโชว์ เย่ มีอะไร อู้ ต้องรีบมาดูบลาบลาบลา เป็นเจ้าหญิงแห่งบาบาเลียนนะครับ อ่ะมันจะหมุนอ่ะ เจสอยู่นะโอ้ keep this hero โอเค <laughs> ได้ฮีโร่ได้ฮีโร่ตัวใหม่มาเล่นแล้วโอ้โหนี่อืม นะครับ <laughs> ฟิตฟิตปัง <laughs> ฟิตปังอืมไปเดินไปมีขวานเอาไปจามหัวใครเนี่ย ดึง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 โอเค ไปสักด่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมียามียาบ้านนี้มีรักดูท่าซอย <laughs> ซอยวิ่งมันดูท่าวิ่งมันมันพลั่นมาก อืม อืมอะไรมันขาเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการขายาวเหรอฮะ อ่ะตกน้ำ <laughs> โอ้ชีวิตช่างอนาถจังเลยดูท่านำน้ำมันดิ ฮึบอืม <laughs> ดูท่าดำน้ำอืมขาขายาวเหรอฮะมันขายาว นี่จะไปไงล่ะเนี่ย กด W เย้คุณกบวู้ฮู้คุยกันอะไรก็ไม่รู้อ่าไป ไป ดึงหัวใช้เท้าดึงหัว ไปนู่นไปอืม อืมขาขายาวเหรอฮะอืม ขายาวขายาว เฮ้ยมีลูกตาด้วยตรงนี้ เฮ้ยอือหือ ทำอะไรวะอ๋อ <laughs> มีจักรจี้มาเนี่ยเดี๋ยววู้ฮู้นี่ไป <laughs> นี่มึงเล่นระดับความความสูงกันหรือไงฮะเล่นแต่ระดับความสูงโอเค ดึงขึ้น ดึง ดึงจะดึงตรงนี้อ่ะ ไม่ทันแหละ จะเอาไอ้ตัวนู้นซะหน่อย ป่าแห่งแฟนตาซีนี่กูสับหัวแบะให้ วู้ บินวู้ อืมสับหัวแบะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เปิดมาได้นี่นี่ไงนี่วู้วี่นะครับนะช่วยได้หนึ่งตัวนะครับช่วยโลกมึงไปเลยมึงหดเข้าไปไกลมึงหดมึงด้วยตี ตีอืมตีหัวหดอืมตีหัวหด <laughs> อะไรยืนขายาวหาพี่มึงเหรอ อืมอ้าวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอืม อยู่ดี ไอ้ลากหม่อยนี่มัน ขึ้นขึ้นมาทำไมมันขึ้นมาทำไมอืมตีตีให้ ตีไป บางอาจทำร้ายเจ้าหญิงบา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 เลียนกูได้ยังไงไปเลยผาง อืมเฮ้ยเดี๋ยว อีกแหละแม่งเอ้ยทีนี้เราไม่พลาดเอาตรงๆไป กระโดด <laughs> กระโดดอู้มันโดนทำร้ายยังไงไม่รู้ ฮึบอืมตี มายืนหา ยืนล่อตาล่อใจกูอย่างนี้นี่แหละอืมไป อืมไปปลาใส่ให้ อืมอืมคูปี้เอ้ย แล้วมึงจะมาตกตรงนี้ฮะอืมไป อืมตีตีตีอ่ะตีตีเข้าไปเอออ่ะวิ่ง <laughs> ตัวเจ้าอืมตัดต้นไม้ อะไรจักรจี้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  <laughs> ก็ตีตีแม่งอืมจักรจี้ อืมอืมป่าไม้สั่น อ่ะ อะไรมึงไปเล่นอะไรตรงนั้นฮะ คิดว่าเป็นทาซานเหรอลูก คิดว่าเป็นอืมตัดอืมมีโล่ <laughs> ที่ อะไรอ้าวอืมตัวแล้ว <laughs> ตัวป่องตายแก อืมอืม ฟัน ฟันแล้วทิ้งฟันแล้วทิ้งอืมฟันฟันแล้วทิ้ง เดี๋ยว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 เกือบไม่ทันอืมตัดตรงนี้ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆลงไปตรงนี้ตายไหมเนี่ย น่าจะตายอยู่นะ อ่ะไม่ทัน จะขึ้นไปข้างบน จะขึ้นไปข้างบน อืมเหยียบหัวสองคอมโบมึงถือโล่หาพระแสงอะไร ฮะ เย่ เอ่อว่าแต่ตรงนี้จะขึ้นไปไงครับ ฮึจะ ขึ้นไม่ได้ว่ะ มันกำลังทารุณกรรมเอ่อลูกน้องเราอยู่ข้างบนนะครับนะ <laughs> กำลัง กำลังจิ้มหัวสนุกเลยอืมตัดแม่งอืมทับ ทับอืม <laughs> อ่ะ ชิบหายแล้วมีประตูอยู่ข้างบน อืมตัดเชือก เก็บหอมรอมริบ สายเอวอืมสายเอว วู้ฮู้ ทำอะไรให้มึงทำอะไร ฮูมี่ อืมตัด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 ลงไปที่เดิม ฮึบตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ๆนั่นไงแจมไม่พ้นสายตาแล้วหรอก สายตาอันชาญฉลาดทำอะไรกัน โฮน คิว อ อี โอเค อ่า โอเค แล้วทำไงต่อ เดี๋ยวนะ ชักงง อ่ะ ชิบหายแล้วอย่างนี้จะทำไงวะเนี่ย เราต้องใช้มันสมองอันชาญฉลาดของเรานะครับในการแก้ไขปริศนานี้ ว้าว เออเราจะต้องล่วงไปก่อนใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ ต้องกดพร้อมกันโอเคทีนี้เอาจริงแหละนะ อวดฉลาดกันโง่แต่อวดฉลาดนะครับ นะ แหมช่างเป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะ กูไม่เล่นแม่งแล้วกูไม่เอาแล้วไปลงลงไปเลยลงไปเลยกูกูท้อแล้วจริงๆอืมได้คะแนนเอ็นน้อยช่างหัวมัน อืมตีตี อ่ะ ยังไงตายกี่รอบแล้วตายกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ เริ่มไม่สนุกแล้วนะ อืม ไปไปอืมลงไปเลย ไป <laughs> มึงอีกตัวจะมายืนจ้องหาประแสงเลยฮะ อันนี้ทำอะไรกันเนี่ย อ่ะ ติดเชือก กูช่วยกูช่วยกูกูช่วยจริงๆอ่ะ ทุบทำไมลูก อืมจักรจี้ <laughs> หัวเราะหัวเราะเหรอหัวเราะเหรอฮะ อืมอืมดึง ดึงอะไรไว้เราเห็นนะโฮบี้ อืมอืมจะมาทำร้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันตีหัวกูให้อืม ฮึบ อืมไต่ขึ้นทำไมเป็นด่านนี้มันยาว ยาวนานจังเลยฮะ ไป สไลด์สไลด์ลงอืมสไลด์ลงภูเขาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อืมเกือบ เกือบไปแล้วปาร์ตี้ชุลมุนนะปาร์ตี้ชุลมุนโอเค เยี่ยม บิน จะได้สักกี่คะแนน อืม สี่ร้อยห้าสิบสาม ตึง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 โอเคเข้าสู่หน้าโหลดนะครับ หน้าโหลด อืม มาแบบสวยๆเลยเนี่ย เย้ มีดวงวิญญาณมาปาร์ตี้กันเต็มไปหมดเลย โอเคครับ อืม อะไรไม่รู้เรื่องเก็บไว้อ่านที่หลัง นะครับ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ Rayman นะครับ Rayman ช้างหัวมันนะครับก็ต้องขอตัด part จบเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมมาเล่นด้วยใหม่นะครับโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ bye ครับ
Love is tragedy, why are you my remedy? If our love insanity, why are you my clarity? If our love is tragedy.